สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่านนะพี่น้องเนาะ ส่องอิหยังกะถ่ายคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อของฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง น้ำท่วม น้ำท่วมบ้าน <coughs> น้ำท่วมบ้าน ท่วมเฮือนซานพี่น้อง น้ำล้นเข้าอ้าๆ พี้ ไหล เฮือนหลังนี้กะท่วมเบิด สิย่างพี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ น้ำห้วยพี่น้อง น้ำห้วยท่วมแล้ว โอ้ จักขี่ <coughs> เลิกได้ <laughs> มาโลด มีเลิกกว่าเลย มาโลดลุง มีเลิกกว่าเลยซ้ำ มาโลด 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 ข้อยพาไปแล้วเมื่อกี้นี้ ข้อยพาไปแล้วเทื่อหนึ่ง มีเป็นบ่เนาะ ซอดแล้วบ่ โอ้ย น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม โอ้ย มีเทิงเนาะ มีเทิงเนาะหั่นน่ะ ฮะ เป็นย่านรถ ย่านรถ ย่านมันน้ำเทิงละมอดบ่ ส่งเพิ่นเลยนะ ส่งเพิ่นเลย ป๊าดโต พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เบิ่งพี้ น้ำไหลเข้าเฮือนเข้าซาน โอ้ย น้ำไหลเหินลื่นลัดลื่นลัดพี้ ท่วมมาเรื่อยเราได้นี่เนาะ อันนี้ว่าน้ำท่วมเหินนี่เหรอ น้ำนั่นได เอาเลย มาส่อง นี่มันมีเฮาสำนักโป่งนะ นี่มันเพิ่นจังเฮา มันขาเพิ่นจังเฮามีได้นะ โอ้ยหนู มันได้เพิ่นจังเฮามีได้
บ่ได้ขายนะ มันเข้าอยู่
ฮะ
เฮาอยู่แต่มันเฮามีหลาย
เออ เบิ่งก่อนพี่น้อง ป๊าดโธ่ น้ำท่วมหมดแล้ว
ได้ยอมเลยเนาะ
น้ำท่วมมาดีเหรอ
แต่ก่อนเห็นคัก
แล้วเธอที่ช่องบ่นี่นะ
เธอที่ช่องเลยนี่นะ
ป๊าดโธ่ พี่น้อง โอ้
พี่น้องนั่น
เออ ทางเฮาอยู่เนาะเด้นะ มันน่าจะซ้ำมีเฮาเนาะ
เออ แต่มันมีได้เฮาหลาย มันซึมเฮ้ย
เออ เอาอันนี้ไว้นี่ เอาอันนี้รัดไว้ เอาอันกระสอบเพื่อขี้ดินทราย ทางนี้ท่วม ป๊าดโธ่
แต่ก่อนถ้าคนเมาอยู่นั่นแหละ
โพด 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 ตกแฮงอีหลีเนาะ เห็นเนาะ
เข้ามาก็จะเอาอาหารเข้ามาเลย
<laughs> อันนี้ก็ท่วมคักอีหลีเนาะ อู้ เพราะมันเลี้ยวมาแต่ห้วยพุ้นเนาะ จากมาพุ้น
เด้นะ คนนั้นก็ล่วงมานะ
พุ้น ทางนั้นไอ้ผ่อนใสนี่ก็หลายอีหลีเนาะ ลงล่าง ลงล่างมา มาได้ท่อลำไล่มีทันบ่ โอ้ คลิปนี้สิเป็นคลิปสิยาวๆ นะพี่น้อง สิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ การน้ำท่วม โอ้ ไหลลงท่งนา โอ้ โอ้ย เบิ่งทางนี้พี่น้อง พี่ ไหลลัดไหลพาเลยเนาะ โอ้ย โอ้ สุดยอดเลย ไหล เบิ่งทางอ้อมเหอนี่ อ้อมมานี่นะ ท่วมไปเรื่อยๆ เลยนะทางนี้นะ โอ้ เขาเฮือนพี่น้อง เป็นสั่นทั้งนั้น ไหลผ่าน โอ้ น้ำมันแห้ง โอ้ น้ำแห้ง น้ำแห้ง น้ำท่วมแล้วพี่น้อง ท่วมบ้านแล้ว วันนี้ฝนแห้ง ฝนดีก็แล้วก็ดอก มาสิง่อยพู้น โอ้โธ่ เอามาส่องทางนี้อีกพี่น้อง ส่องทางนั่นแหละ มาส่องทางนี้อีก เพิ่นเอากระสอบทรายใส่ ตกแห้งไปแล้วเห็นเนาะ แต่นี่ก็หล่นเฮาเอือเอือ เก็บเฮามาก่อน โอ้ เฮามันหลวดหมดเลยเนาะ โอ้ พอเทิน เทินโขพี่น้อง เทินโข เทินก็เฮาหมด ลงสีเขาพี่น้อง ท่วมหมด โอ้ ข้างหลังเป็นทุ่งนา เออ นี่เป็นคอกหมูพี่น้อง น้ำท่วมหมดทั้งคอกหมู โอ้ย โอ้ย หมูตั้งสละโต น้ำท่วมบาดนี้ ซ้ำมันจะดิ้นน้ำบาดนี้ ซ้ำหมูสิเล่นน้ำ หมูอาบน้ำคักปานหยัง โอ้ โอ้ หมูอาบน้ำคักปานหยังบาดนี้ โอ้ มาเรียรอ โอ้ย น้ำท่วมคอกหมู ฟาร์มหมูพี่น้องเอ้ย น้ำนะห้วยนะ พี่เบิ่งต้นตอพี่น้อง ห้วยพี่ ห้วยภาษาพี่ เบิ่งทางห้วยพี่น้อง อันนี้เป็นทาง เพิ่นใส่ท่อเป็นน้ำมาในห้วยมันไหลบ่ทัน ล้นอ้าอ้าทางพี่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นห้วยพี่น้อง คือว่าน้ำนี่ท่วมหัวเลยนะนี่นะ เลิกเป็นเลิกเป็นห้วย แล้วเพิ่นก็ใส่ท่อระบายน้ำ ทางนั้นก็ล้นอ้าอ้าออก ทางนี้เป็นก้นท่อพี่น้องนี่ โอ้ย เอามาเบิ่งทางนี้อีก เป็นมุมทางเหนืออีก ทางภาคเหนืออีกพี่น้อง โอ้ ว้าด เด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยกระดอก ท่วมคอกงัวอันนี้ก็ได้ ปุ้ย ไหลตาดตาด โอ้ ลัดมาแต่เหนือ โอ้ ทางนี้เลิกๆ ทางนี้สิเลิกๆ น้ำท่วม ท่วมครัวนี่ก็ซ่อมกัน ป๊าด ผู้เรือหลอนอยู่ ว่างนี้มันยังเลิกแท้นี่ ป๊าด อันนี้เด็กท่วม โอ้ เป็ดลอยน้ำ โอ้ย ท่วม น้ำท่วมพี่น้อง ลำบากแล้ว น้ำท่วม ไหลมาแต่คอกทางเหนือพู้นพี่น้องพู้น ทางมุมนั้นเนาะ โอ้ย แต่ฝนก็เซาแล้วพี่น้อง มันก็สิหยุดแล้วแหละ ฝนก็สิหยุดแล้วแหละ โอ้ น้ำท่วมเป็นเดิ่นแม่มาบๆ เลย พอเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะ สิถ่าย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เฮาสิไปถ่ายอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็มีแต่ฝนกับน้ำนี่แหละ ช่วงนี้เป็นหาปูหาปลา แล้วพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้อง